สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับอ่าผมบิวเพชรยนต์นะครับ วันนี้เดี๋ยวพามาดูรถสวยๆ ใหม่ๆกันบ้างนะฮะ หนีแบรนด์หนีแบรนด์หลักๆ อย่าง Toyota กับ Isuzu มาเป็นมิตซูบ้างนะครับสำหรับวันนี้นะฮะ เป็นมิตซูนะครับ R สองจุดสี่ พัทนะครับ เป็น Mega Cab พัทนะฮะ สองจุดสี่ จี แอล เอส นะครับสำหรับคันนี้นะฮะ หน้า Transformer นะครับ อ่า นะฮะ สวยๆ งามๆเลยนะครับสำหรับมิตซูนะฮะ กระบะมิตซูก็ไม่ได้แย่นะครับ ไม่ได้แพ้ ขายดีไม่แพ้กับ รุ่นพี่อย่าง Toyota กับ Isuzu เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดตัวรถเนี่ยเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมพาไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะครับ ว่าสวยสดงดงามขนาดไหนนะครับ โอเค สีขาวนะครับ ปี สิบแปด นะครับ คันนี้นะฮะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ราคาไม่แพงด้วยนะฮะสำหรับรถปี สิบแปด นะครับ และไมล์เพียงแค่ สองหมื่น นะครับสำหรับคันนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวตัวรถเป็นยังไง เดี๋ยวผมพาไปรับชมเลยนะครับ อ่ะ ด้านหน้านะครับโฉม Transformer นะครับ หน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่ะ นะครับ หน้าตาดุดุหน้าตาแปลกประหลาดกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาก็ประมาณนี้นะฮะ Transformer นะฮะ อ่า นะครับ ประมาณนี้เลยนะฮะ ไฟหน้านะครับ โปรเจคเตอร์นะฮะ ลูกแก้วกลมๆแบบนี้นะครับ อ่า คือไฟโปรเจคเตอร์นะครับ นี่นะฮะ ในส่วนของไฟเลี้ยวนะครับ จะมาอยู่กับมุมนี้นะครับสำหรับไฟเลี้ยวนะครับ อ่า สวยๆแบบนี้นะฮะ ดีไซน์ของเขานะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะฮะสำหรับ อ่า หน้า Transformer ตัวนี้นะครับ มิตซูนะฮะ สองจุดสี่ พัท จี แอล เอส นะครับ อ่า นะฮะ สวยงามนะครับ สวยงาม สวยงามมากๆ รถใหม่ๆ สวยๆเลยนะครับ อ่ะ ในส่วนของล้อแม็กนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูไปต่อนะฮะ ล้อแม็กนะครับ เป็นล้อแม็กเดิมๆนะครับ ล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานนะฮะ อ่า เป็นแม็กมิตซูจากโรงงานเลยนะครับ เป็น two-tone นะครับ ปัดเงาแบบนี้นะฮะ ขอบ สิบเจ็ด นะครับ ยางตัวนี้นะฮะ เป็นยาง Bridgestone ปี สิบแปด นะครับ ยางติดรถมาเลยนะครับ ยางติดรถมาเลยนะฮะ รถใช้งานน้อยนะครับ สองหมื่น โลนะฮะ ดอกยางยัง อ่ะ เปรียบเทียบให้ฟังนะครับ อ่า ยางปี สิบแปด นะครับ ผ่านมาแล้ว สี่ ปีนะ แต่รถวิ่งแค่ สองหมื่น โล ดอกยางยังเหลือให้เห็นกันร่องลึกๆแบบนี้อยู่เลยนะครับ ประมาณนี้เลยนะฮะ รถใช้งานมาน้อยมากนะครับสำหรับคันนี้นะฮะ เบ้าโช้คซุ้มล้อเนี่ยเดิมๆนะครับ อ่า แทบจะไม่มีรอยสึกหรออะไรให้เห็นกันมากมายเลยนะฮะสำหรับรถใช้งานมา สองหมื่น โลนะครับ ปีอาจจะดูอาจจะมองว่ารถ สี่ ปีนะครับ แต่การใช้งานน้อยมากจริงๆ นะครับ ประมาณนี้เลยนะฮะ รถสภาพเดิมๆนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะฮะ รถของทางเพชรยนต์ทุกคันเลยนะครับ เราคัดเกรด เอ เข้ามาเนาะ อ่ะ นะครับ นี่นะฮะ กระจกมองข้างนะครับ โครเมียมนะฮะ เห็นผมแบบนี้เลยนะครับ อ่ะ หล่อๆนะฮะ <laughs> ประมาณนี้เลยนะครับ กระจก อ่า กระจกมองข้างนะครับ มีไฟเลี้ยวติดมาให้นะครับสำหรับ จี แอล เอส นะครับ มือเปิดโครเมียมนะครับ มือเปิดโครเมียมนะฮะ ในส่วนของ อ่า กัน กันรอยนะฮะ ก็เป็นโครเมียมนะครับ แต่ตรงนี้จะเป็นรอยนะฮะ กันรอยไปเป็นรอยไปแล้วนะครับ เป็นรอยขี้เกลือนะฮะ จะบอกอย่างนั้นก็ได้นะครับ แต่ขัดออกนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวขัดรูปใหม่ มันก็จะ ใหม่เหมือนตรงนี้แหละครับ อ่ะ ไม่มีปัญหา ไม่ไม่มีปัญหาอะไรนะครับอ่านะฮะกระจกเดิมแท้ทุกบานนะครับกระจกเดิมแท้ทุกบานเลยนะฮะโลโก้โลโก้ติดอยู่ครบนะครับ อ่ะประมาณนี้นะฮะในส่วนของเจ้าตัวนี้นะครับ จี แอล เอส Plus นะครับ สองจุดสี่ เนาะบันไดคงบันไดข้างนะฮะสีขาวสวยสะอาดนะครับเหลี่ยมสันของตัวรถเนี่ยคมชัดนะครับ อ่า อ่ารถสวยสมบูรณ์นะครับเดี๋ยวมาดูด้านหลังกันต่อเลยนะฮะเดี๋ยวพาไปดู อ่ะด้านท้ายนะครับ อ่าจะมีตุดเป็ดติดมาให้นะฮะสำหรับ รุ่นนี้นะครับอ่าไฟเบรกตรงที่สามนะฮะมือเปิดเป็นแบบโครเมียมนะครับกล้องมองหลังนะครับ อ่าสวยๆแบบนี้เลยนะฮะดีไซน์นะครับนี่นะฮะ อ่าชื่อรุ่นของเขานะครับชื่อตัวอ่าเครื่องนะฮะอ่าเป็น Triton นะครับอ่า ต้นคลิปผมก็ลืมบอกนะว่ามันเป็น Triton นะอ่า อ่ามันเป็น Triton คันนี้นะครับ สองจุดสี่ พัทนะครับ จี แอล เอส นะครับรถสวยๆงามๆแบบนี้เลยนะครับเป็นรถแคปนะครับเป็นเมกาแคปนะอ่าของมิตซูเขาก็จะเรียกเมกาแคปนะครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวพาไปดูด้านในต่อนะครับในส่วนของภายในนะภายในเป็นยังไงเดี๋ยวไปรับชมนะครับสวยสะอาดนะครับอ่ะมาที่แผงประตูก่อน แผงประตูนะครับอ่าเป็นสีดำนะครับเป็นสีดำนะฮะตรงนี้เป็นผ้านะฮะแล้วก็ตกแต่งด้วยลายอ่าสีดำเมทัลลิกนะครับกับสีเทานะครับกระจกปรับขึ้นลงไฟฟ้านะครับตรงนี้นะฮะมือเปิดโครเมียมนะครับกระจกมองข้างนะครับปรับพับไฟฟ้านะครับตรงนี้เลยนะครับกระจกมองข้างปรับแล้วก็พับไฟฟ้าจากตรงนี้นะครับพวงมาลัยนะฮะหนังเดิมจากโรงงานนะครับ multifunction นะฮะ multifunction ฝั่งซ้ายนะครับเอาไว้ เพิ่มเสียงลดเสียงอะไรจากตรงนี้ได้เลยนะครับเอาไว้ control นะครับเป็นเป็นชุดฟังก์ชัน control เครื่องเสียงอีกทีนึงนะครับนี่นะฮะ นะไมล์คันนี้ สองหมื่น นะครับเดี๋ยวให้ดูก่อน นะครับอ่ะมิตซู Triton นะครับ Triton สองจุดสี่ จี แอล เอส Plus นะครับตัวนี้นะฮะปี สองพันสิบแปด นะครับไมล์วิ่งมา สองหมื่นสามพัน โลนะฮะรถใช้งานน้อยๆเลยนะครับดีเซลนะครับสำหรับสาวกมิตซูนะฮะก็มองมองตัวนี้ไว้ได้นะฮะหรือว่าพี่ๆท่านไหนที่อยากได้รถราคาประหยัดนะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับราคาไม่ได้แย่เลยนะฮะราคาไม่ได้แย่เลยกับรถใหม่ๆแบบนี้นะฮะไมล์วิ่งแค่ สองหมื่น เองนะครับอ่านะฮะไปต่อกันในส่วนของ อ่าเครื่องเสียงนะครับอ่าเครื่องเล่นนะครับเครื่องเล่นเป็น ดี วี ดี นะครับตรงนี้นะฮะเป็นจอทัชสกรีนเรียบร้อยแล้วนะครับอ่า ดี วี ดี นะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ยู เอส บี อาร์ค อะไรก็ได้หมดแล้วนะครับสำหรับตรงนี้เนาะประมาณนี้เลยนะฮะกล้องถอยนะครับมันก็อยู่ในนี้นะครับตรงนี้เป็นเกียร์นะฮะเป็นเกียร์กระปุกนะครับเป็นเกียร์กระปุกเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ นะฮะ อ่าประมาณนี้นะครับเป็นเกียร์หก speed นะฮะระบบแอร์นะครับได้เป็นอ่าแอร์ออโต้เรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับรุ่นนี้นะครับ สองจุดสี่ จี แอล เอส Plus นะครับ Triton นะฮะปีสิบแปด นะครับ อ่าเป็นโฉม Transformer นั่นเองนะครับอ่ะในส่วนของตัวเบาะนะครับ ตัวเบาะเป็นเบาะผ้านะฮะเป็นเบาะผ้า เป็นเบาะผ้า two-tone นะครับเป็น two-tone เหมือนกันนะฮะอ่าเป็นสีดำนะครับ แล้วก็มีลายอยู่ตรงกลางเนี่ยออกเป็นสีขาวเป็นลายตารางตารางหน่อยนะครับ ผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะฮะเขาเรียกว่าลายอะไรนะฮะแต่ก็รายละเอียดเนี่ยจะเป็นประมาณนี้นะครับ ผมให้ดูเลยนะครับ รถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ ตัวเบาะเนี่ยไม่มีรอยฉีกขาดอะไรเลยนะฮะอ่าเบาะผ้าเนี่ยแทบจะไม่มีร่องรอยของการใช้งานเลยนะครับ สวยงามเลยนะครับ ทั้งสองทั้งสองด้านเลยนะฮะ อ่ะประมาณนี้เลย นะครับอ่ะเดี๋ยวเปิด cab ให้ดูนะครับ cab เปิดได้นะครับ เป็น mega cab เนาะอ่ะกว้างขวางนะฮะเดี๋ยวซูมออกมา อ่ารถกว้างขวางแน่นอนนะครับสำหรับรถแคป อ่านะครับสำหรับเบาะด้านหลังนะครับเบาะเบาะแคปด้านหลังนะครับ เบาะจะเป็นเบาะหนังนะฮะพนักพิงจะเป็นผ้านะครับ สวยงามแบบนี้เหมือนกันนะครับ หลังคงหลังคานะฮะเอี่ยมสะอาดนะครับ เอี่ยมสะอาด โครงสร้างของตัวรถเนี่ยพวกแผงอ่าพวกขอบประตู อะไรต่างๆนะครับอ่านะฮะหัวน็อตไม่เคยถูกไขมานะครับอ่าไม่มีรอย นะครับ ประมาณนี้เลยนะฮะ อ่ะดูนะครับ อ่ะ ปกติสมบูรณ์นะครับ สมบูรณ์เลยนะครับสำหรับตัวรถนะครับอ่าประมาณนี้นะฮะพี่ๆท่านไหนที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานนะครับคันนี้ ผมก็มองว่าสวยดีนะครับ สวยดีสำหรับหน้า Transformer ตัวนี้นะฮะอ่านะฮะเดี๋ยวผมพาไปดูกันต่อในส่วนของห้องเครื่องนะครับ ว่าอ่าหน้าตาเป็นยังไงบ้างนะฮะห้องเครื่องสวยสะอาดหรือเปล่านะครับ กับรถอ่ามิสซูไททันนะครับอ่า Triton นะฮะปีสิบแปดนะครับ สองจุดสี่ จี แอล เอส Plus นะครับ เดี๋ยวไปชมนะฮะ โอเคครับ มาต่อกันในส่วนของอ่าห้องเครื่องนะฮะ เครื่องยนต์ห้องเครื่องแล้วก็ รายละเอียดนะครับของพวกโครงพวกคานฝากระโปรงต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมให้ภาพอ่าให้ดูนะฮะรายละเอียดตัวรถเลยนะฮะอ่าเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ Common Rail นะฮะของ Mitsu นะครับ สองจุดสี่ ลิตรนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะอ่านะครับ สวยๆงามๆนะครับรายละเอียดของห้องเครื่องเนี่ยสวยงามนะฮะไม่มีคราบไหลเยิ้มของน้ำมงน้ำมันนะฮะของเหลวต่างๆนะฮะไม่มีหยดไหลเยิ้มไม่เห็นเลยนะครับสวยงามนะครับรถวิ่งมา สองหมื่นสามพัน โลนะครับสบายใจได้นะครับอ่านะฮะสำหรับหัวน็อตนะครับนี่นะฮะฝากระโปรงเดิมๆไม่เคยถูกไขมานะครับเม็ดอาร์คนี่คมกริบ นะครับประมาณนี้เลยนะฮะพี่ๆท่านไหนที่สนใจนะครับติดต่อผมมาได้เลยนะฮะ ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด นะครับผมบิวเพชรยนต์นะครับยินดีให้บริการเลยนะฮะ อ่ารถเดิมๆนะครับรถเดิมๆเลยคันนี้ นะครับ รับประกันนะฮะรับประกันจากเพชรยนต์นะฮะโครงสร้างนะฮะอ่านะฮะเดิมๆแน่นอนนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับรับประกันในส่วนของเครื่องเกียร์แบตเตอรี่นะฮะระบบไฟฟ้าทั้งคันอีกนะครับอ่านะฮะ ซื้อรถกับเพชรยนต์จบแน่นอนนะครับเรารับประกันหลายหลายเรื่องเลยนะฮะแทบทุกอย่างนะครับก็รับประกันหมดนะครับ ซื้อไปแล้วจบสบายใจนะครับ อ่าประมาณนี้เลยนะฮะก็ พี่ๆท่านไหนที่สนใจนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับอ่ามิตซูนะครับมิตซูบิชินะฮะ Triton นะครับปี สองพันสิบแปด นะครับเป็นตัวอ่า สองจุดสี่ นะครับ จี แอล เอส Plus นะครับอ่านะฮะรถปี สิบแปด เนาะราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับรถวิ่งมารถใช้งานมาอ่า สองหมื่นสามพัน กิโลนะฮะอ่านะครับได้รถใหม่ๆเอี่ยมๆแบบนี้เลยนะครับอย่างที่ผมรีวิวให้ชมเนาะรถสภาพเดิมๆเลยนะครับเอี่ยมๆเลยนะฮะไม่ได้มีตำนงตำหนิตรงไหนเลยนะครับรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ได้นะครับคันนี้นะฮะติดต่อมาได้เลยนะครับผ่อนอยู่งวดละประมาณ เก้าพัน กว่าหมื่นหนึ่งนะครับประมาณนี้นะครับอ่าสำหรับคันนี้นะฮะอ่านะฮะก็ไม่แย่นะครับสำหรับรถแค็ปปีใหม่ๆแล้วก็รถเอี่ยมๆแบบนี้นะครับราคาไม่ได้แย่นะฮะอ่าลองเช็คราคาดูก่อนนะครับและก็ได้จากบริการจากทางเพชรยนต์ดีๆด้วยนะครับรับประกงรับประกันหลายเรื่องนะครับอ่านะฮะก็ลองดูความความคุ้มนะฮะกับการใช้งานของเราเองนะฮะอ่าก็ประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวยังไงวันนี้เดี๋ยวผมต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวพบกับผมใหม่คลิปหน้านะฮะฝากกดติดตามนะครับกด subscribe นะฮะจะได้ไม่พลาดรถสวยๆทุกคันที่ผมนำมารีวิวนะฮะจะพาจะพามาดูแต่รถสวยๆรถที่มันคุ้มๆนะครับอ่านะฮะโอเคสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลากันไปก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ